สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำการใช้ iPhone ของเราตามหา iPhone เครื่องอื่น เริ่มจากกดไปที่ Find My iPhone ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เลือกไปที่มุมขวาล่างนะคะ ตรงคำว่าฉัน และเลือกคำว่าช่วยเพื่อนค่ะ เมื่อกดแล้วจะขึ้นเบราว์เซอร์ iCloud ถ้าเกิดว่าเราล็อกอิน Apple ไอ ดี ของเราไว้เนี่ย ให้เรากด Log Out ออกก่อนนะคะ และเลือกไปที่ใช้ Apple ไอ ดี อื่น จากนั้นให้เราใส่ Apple ไอ ดี และรหัสนะคะ ของเครื่องที่เราต้องการจะค้นหา เมื่อเราใส่ Apple ไอ ดี และรหัสแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นตำแหน่งของอุปกรณ์ที่เราต้องการค้นหาค่ะ คราวนี้เราก็จะเจอแล้วนะคะว่าเครื่องของเพื่อนเราเนี่ยอยู่ตรงไหน แต่ในกรณีที่เครื่องนั้นเนี่ยมีการปิดเครื่องแบตหมด หรือว่าไม่ได้เปิด Find My iPhone ไว้เนี่ย ก็จะทำให้หาไม่เจอนะคะ ดังนั้นเนี่ยแนะนำให้เปิด Find My iPhone ไว้ตลอดนะคะ วิธีการเปิด Find My iPhone นะคะ ก็ให้เข้าไปที่ Setting เสร็จแล้วเลือกไปด้านบนสุดนะคะ ตรง ไอ ดี ของเรา และกดไปที่ Find My iPhone ค่ะ และให้ทำการเปิดนะคะ ให้เป็น On ไว้นะคะ แนะนำให้เปิดไว้ตลอดนะคะ เพื่อที่เวลาที่เราทำเครื่องหายหรือว่าหาไม่เจอเนี่ย เราจะได้ใช้เครื่องของเพื่อนหาอุปกรณ์ของเราได้ค่ะ